สวัสดีครับไปปุ๊บเบครับ เดี๋ยวจะมาเล่นตัว Bottleman 03 กันนะ ตัวนี้เป็นชาเขียวนะ ชื่อว่า Gyokurock นะครับ ตัวนี้ชื่อ Gyokurock นะ เป็นซามูไร sniper ด้วยโห คือสายยิงแม่นยำนะครับ ยิงได้ไกล ยิงได้แม่นนะ นี่เขาบอกว่ายิงเป้าให้กระจุยด้วยความแม่นยำนะในการยิงเพียงครั้งเดียวนะโอ้โหนะ มีท่อส่งนะครับ เหมือนท่อส่งทำดาบยิงฝาขวดแม่นยำนะฮะยิงได้ไกลนะครับผม ในกล่องนะครับก็ประกอบด้วยตัว Bottleman นะครับ ตัวเกราะแล้วก็ฝาหนึ่งฝา นี่ฝาบนหัวนะฮะ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ยิงนะ เขาใช้ฝานี้ยิงกันนะฮะ แล้วก็ตัวบาเรล เป็นดาบ2อันนะครับ เป็นเรียกว่าอะไรลำกล้องปืนอย่างเงี้ยนะนี่ เรามาดูข้างในกัน นี่ มีตานี้เหมือนเดิมนะครับ สวยๆนะ โอ้สวยเนี่ย สีเหลืองเหมือนสีน้ำชาเลย นะ นี่อันนี้ตัว Bottleman นะครับ ทำตัวของเขานะ มีอะไรอีก สีสวยว่ะ นี่ทำเป็นสีเขียวเหมือนชาเขียวจริงๆเลยอ่ะ โอ้ เพิ่งจะเห็นของจริงนะ แต่ตรงนี้สีสดจัง พลาสติกคุณภาพดีนะ ก็สติกเกอร์ เป็นแบบฟอยล์อีกแล้วนะ แต่ดูท่าทางไม่ค่อยซับซ้อนนะตัวนี้นะ แล้วก็คู่มือนะครับ ฝา นี่ สีอ่อนจะอยู่บนหัวนะครับ สีเข้มมักจะเอาไปยิงนะ โอ้โห สีอ่อนสวยอะ่ะ เป็นสีชาเขียวเลยอ่ะ อันนี้เอายิงสีสดหน่อยเพราะว่าเผื่อยิงแล้วหาไม่เจอจะได้หาง่ายๆครับ สีมันสดหาง่าย หมดแล้ว เขาก็จะมีแผ่น หนาประมาณนี้อยู่ที่ตูดนะ <laughs> ให้มันเต็มๆอ่ะ เนี่ยตรงฝาไม่มีอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็เริ่มมาประกอบเลยครับ นี่ครับจะเป็นชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับในกล่องนะ ก็แยกเป็นส่วนแขน กับตัว ลำกล้องนะครับ ดาบ แล้วก็ อันนี้เกราะ แขน แล้วก็นี่หัว ก็มีเท้า เท้านี่ง่ายเลย มาเป็นฐานอย่างเดียวนะฮะ ก็ฝา แล้วก็ส่วนตัว เท่านี้เองครับ ไม่ยากนะ เดี๋ยวมาเริ่มต่อตัว Bottleman กันเลยนะครับ ก็จะมีส่วนผสมของตัวแขนแกนยิงนี้ด้วยนะฮะ ตรงนี้ตรงแขนนี้ง่ายหน่อย ปกติเขาจะเป็น2ฝาประกบกัน ตัวนี้ลูกเล่นมันอยู่ที่ดาบนะครับ เหมือนเดิมง่ายๆเลย แขนยัดเข้าไป ส่วนเว้าที่มีร่องพวกนี้จะอยู่ด้านล่างนะครับ ก็มีอะไรไกปืน ก็ใส่ตัวของมันเลย กดได้อึ๊บ ไอ้นั่นไง ลืมใส่ตูดทุกที นี่ ด้านบนอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ ใส่เข้าไปก่อน อย่าลืมนะ ลืมทุกที โอเค ไม่พลาดแล้วคราวนี้ ก็ยัดตูดเข้าไป โอ้ นี่เข้าง่าย เรียบร้อยครับ ตัว ใส่หัวนิดหน่อย ตัวนี้ประกอบง่าย กดหน่อย นี่ แล้วก็ฝาสีอ่อนเข้ามาใส่นะครับ Gyokurock Bottleman นะฮะ เสร็จแล้วครับ ส่วนหัว ส่วนตัว นี่ เป็ดชาเขียว ต่อไปมาทำเกราะนะครับผม ส่วนนี้เลย ใส่กี่ทีก็ผิดนะ ไม่ดูคู่มือก็ผิดทุกที เนี่ย งงแล้ว อะไรเป็นอะไรเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะ แค่เกาะ หัวง่ายๆเนี่ย ต้องดูคู่มือทุกครั้งเลยนะ จะลองงมดู เนี่ยอันนี้รู้แหละว่าใส่อย่างนี้ ใช่ไหม อ๋อ แล้วก็ อ๋อไม่เกี่ยวกันนี้ประกอบขึ้นไปเลย ใช่ไหม นี่ใช่ มีร่องอยู่2อันตรงนี้นะฮะ ขอไอ้แท่งนี้จะเสียบเข้าไป นี่ เนี่ยมันไม่เข้าอ่ะ มันน่าจะถูกนะ อ้าว อยู่ดีจะเข้าก็เข้าเฉย อ้าว เนี่ย เข้าแล้ว อะไรวะ เนี่ยจะมีล็อกตรงนี้อยู่นะครับ กดเข้าไป เข้าแบบงงๆ เนี่ย ไม่ออกด้วย อ้าว หัว นี่เริ่มดูเป็นซามูไรแล้ว นอกนั้นก็ง่ายๆแล้ว แขน แล้วดาบใส่ไง อ่ะ แปะไปง่ายๆปะ อ๋อแปะไปง่ายๆแบบนี้นะอ้าวไม่ใช่ นี่ยังมีร่องอยู่นะครับ ง่ายๆง่ายสิง่าย นี่ใส่ร่องไปอย่างนี้ อ้าวร่องนั้นใส่ยากแทนซะงั้น อ้าวทำไมใส่ไม่เข้าอ่ะ อ๋อ โอ้ยมันอยู่ข้างล่างเหรอ ผิดด้านดิ ตายแล้ว ไอ้ตรงแหลมๆอยู่ข้างล่างนะผมไปชินกับ ตัว Aqua Sport กับ Aqua Sport มันจะมีครีบแทงมาข้างบนอย่างนี้นะผมเลยนึกว่าอยู่ข้างบนไม่ใช่อยู่ข้างล่าง นี่ด้านซ้ายเขานะเราก็ยัดเข้าไปง่ายๆอย่างนี้ นี่ มันจะเป็นทรงนี้นะอันนี้อยู่ข้างล่าง ดับเข้าไป ปึ๊บนี่ข้างล่างนะ เรายัดเข้าไปเลยแล้วขานะนี่ เราไม่กลัวเรื่องติดสติกเกอร์นะผมได้วิธีแล้ว วิธีถอดเข้าถอดออก วิธีเข้าเกี่ยวไปข้างหน้าก่อน ปึ๊บ เราตบข้างหลัง เราจะถอด ก็ เอาฝ่ามือกดตรงเท้าหน่อยแล้วก็ดึงข้างหน้ามาปึ๊บ ง่ายๆแหละสบายแล้วคราวนี้ ประกอบให้ดูแบบ ไม่ได้มีสติกเกอร์นะ เป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวแปะสติกเกอร์ก่อนแล้วค่อยมาลองเล่นแล้วก็อธิบายลูกเล่นของตัว Gyokurock กันนะฮะ นี่ สีฉูดฉาดตามสไตล์เขานะครับ นี่เอาตราก่อนชอบ ต้องปิดทับร่องไปเลยเหรอ นี่มีความเป็นสีทองแล้วนะ เอ้า ข้างล่างล้นได้ไง บนก็เป๊ะแล้วนะ ช่างมันครับ ต้องทำใจนะ <laughs> ตอนนี้แปะนะครับแนะนำให้ยึดข้างล่างเป็นหลักก่อนนะครับไม่งั้นข้างบนมา ถ้าแปะข้างบนแล้วข้างล่างมันเลยเนี่ยมันจะไปขยุ่มอยู่อย่างนี้นะ จากบทเรียนแล้วต้องแทงเข้าไปตรงนี้ก่อน แทงเข้าไปก่ อน เลยมาจะได้ไม่น่าเกลียด อะไรเนี่ย ไม่ความหนาไม่เท่ากันนะ หลุดมาข้างล่างหน่อยนึงนะ เห็นป่ะ เนี่ย พอตั้งใจแทงเข้าไปลึกๆ ข้างๆก็ขาดอีก โอ้ ตรงนี้เหมือนเขาทำมา ไม่ค่อย ตรงกับโมเดลนะครับ เนี่ย ตรงนี้มันหนากว่าอยู่เรื่อยนะ นี่มีรูด้วย โอ้ต้องเล็งรูมันปะเนี่ย นี่ยากเนี่ย อ่ะ ตรงไหม ไปแล้ว ไปแล้ว เบี้ยวว่ะ ข้างนี้เหมือนดูตรงนะ เฮ้ยเอาจริงดิ เบี้ยวเหรอ โอ้เล็งยากนะ ฉีกไหมเนี่ย โอ้ย นั่นไง ว่าแล้วไปเกิดแล้วเกี่ยวกูล็อกกู อุ๊ย ยากแล้ว ตรงนี้แปะยากมากอะ <laughs> ปวดหัวว่ะ โอ้ยตาย ออกแบบสติ๊กเกอร์มามันไม่เกรงใจคนแปะเลยเว้ย เดี๋ยวดึงเดี๋ยวก็ฉีกอีก อ่ะ นี่ครับ แล้วมันไม่ค่อยเรียบนี่นะ ถ้าแบบเราทำยับไปแล้วอะ เฮ้ย พอดูได้อยู่ เนียนๆไป ก็เหลืออะไร แขนเหรอ แขนนี้ก็น่ากลัวนะ ใช่เหรอ เท้าป่ะ เท้า อันนี้เท้า นี่ครับ เราแปะยากแล้วก็ดึงออกมา นี่ เราไม่กลัวแล้ว นี่คือเท้านะ โอเค ไป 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 เดิน เดิน โอเคครับ เหนื่อยจริงนะแปะสติ๊กเกอร์ฟอยล์เนี่ย แขน เอาแล้วสุดที่ตรงไหนล่ะ สุดที่ตรงนี้ หรือตรงนี้ ตรงนี้หรือตรงนี้ <laughs> แย่แล้วแย่ตรงกลางไปก่อนไหม ปึ๊บ กลางนะครับดูว่ามันไปสุดที่ไหน ตรงนี้สุดตรงนี้ไม่สุด <laughs> ปวดใจว่ะ เดาใจยากจริงเลยเว้ย ก็ทำเหมือนเดิมนะติดตรงกลางแล้วไปลุ้นเอาไปสุดที่ไหน โอเค เบี้ยวก็เบี้ยวดิ เนี่ยดูรวนๆมันก็สวยเองนะครับ อุ้ยมุมไม่ได้ ปึ๊บปล่อยแล้วครับ ปล่อยแล้ว พอดีไหม โอเคเบี้ยวหน่อยหนึ่งไม่เป็นไร ใส่ตาเอาเกาะออกก่อน นี่ครับ โอ้ตา Gyokurock นี่แบบเฟี้ยวมากเลยนะ มีเนตร โอ้ยมือสั่น มือสั่นมือสั่น โอเค แหมเป๊ะเป๊ะว่ะ แล้วอันนี้คือตรงไหนอ่ะ ต้องดูโพยแล้วนะอย่างเงี้ย มันจะมี จุดแปะสติ๊กเกอร์อยู่ในคู่มือนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะ อ๋อ ส่วนด้ามดาบเนี่ยส่วนปลอกนะ มุมนี้นะสันนี้นะน่าจะเข้าตรงนี้ มีร่องอยู่ ปั๊บ นะพอดี นี่ เฮ้ย feel ตอนแปะสติ๊กเกอร์คือถ้ามันแปะแล้วได้ดีเนี่ยมันฟินนะจริงนะ ของเล่นพวกนี้มันสนุกตอนประกอบตอนแปะสติ๊กเกอร์นี่แหละ นี่ยังไม่รวมสายที่เขา ระบายสีเองนะอันนั้นก็มันนะ เพลินนะค่าเวลาดีนะ เฮ้ยแย่แล้ว งานเข้ากูอีกแล้วเหมือนจะง่าย จากง่ายกลายเป็นยากเฉย โอเค ไปนะครับ ฟินมากตอนรูดอันนี้ โอเคครับ เสร็จสักที โอ้ยเหนื่อยทุกตัวบอกเลย Bottleman เนี่ย หรือแบบฉันประกอบง่ายแล้วฉันกลัวคุณไม่ท้าทาย จัดสติกเกอร์ซะเหี้ยมเลยนะฮะ นี่ เท้าไป เท้า เสร็จแล้วครับ จิงตึง นี่ สวยนะ สวย สีสันเขานี่แบบ แจ่มเลยนะ ดูลูกเล่นกัน นะครับ ในส่วนของลูกเล่นนะครับ เริ่มจากส่วนหัวเลยนะ จะเป็นดีไซน์ของซามูไรเขาเรียกว่าหมวกคาบุโตะนะครับ เป็นหมวกซามูไรคาบุโตะนะ แล้วก็จะมีเป้า ตรงนี้ถ้าเป็นตัวอักษรญี่ปุ่นคือตัวเป็นคันจิว่าเลข10นะครับ ก็คือเหมือนคล้ายๆรูปสัญลักษณ์บวกนะครับ ในเวลาเราเล็งก็เล็งนี้เห็นไหมมันจะเป็นเป้า แล้วก็เล็งไปที่ขวดได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีตราของ Gyokurock อยู่ข้างบน ก็ตรงนี้ด้วยก็คือที่แปลว่าชานั่นเองนะครับคำนี้นะ ส่วนของแขนดาบที่เขาให้มาเขาว่ามันจะเป็นลำกล้องนะครับ มันจะนำฝาที่ยิงไปให้มันตรงไปไม่ออกนอกลู่นอกทางนะครับ ตรงดิ่งไปข้างหน้าเลยนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของ hold part ก็คือ ตัวที่จับข้างในเนี่ยตัวที่กันไม่ให้ ฝามันออกไปได้ง่ายๆนะครับ ตัวนี้หน้าสัมผัสจะเยอะกว่า2ตัวแรกนะฮะตัวนี้จะกว้างมาก มันจะทำให้ ทั้งสองฝั่งอ่ะโดนเท่าๆกันแล้วมันจะพุ่งออกไปได้ตรงได้อย่างแม่นยำนะครับผมส่วนขาก็จะกว้างกว่า2ตัวแรกนะครับอันนี้ดูของตัวโครามารุเนี่ยจะเล็กกว่านะฮะแล้วก็ตรงนี้เขาจะยื่นออกมาเยอะกว่าของโครามารุหน่อยนึง อันนี้ก็ เขาข้อสปอร์ตจะเน้นยาวแต่ว่าแคบนะครับเนี่ยแคบเห็นไหมนี่เขาใหญ่ มั่นคงมั่นคง เล็งยิงได้อย่างไม่มีการเคลื่อนไปเคลื่อนมานะครับแล้วก็ตัว trigger นี้ก็ทำมาดีนะคือเขาจะมีข้างล่างย้อยมาหน่อย ตรงเนี้ย มันทำให้เราจับถนัดมือแล้วเราวางไปรู้สึกว่า นิ้วเราไม่เลื่อนครับมันจะพอดีเป๊ะเลย สัมผัสที่จับมานะผมว่าตัว Gyokurock ก็ดีสุดในบรรดา3ตัวนะที่เริ่มรีวิวมานะ อ่ะนี่คือลูกเล่นทั้งหมดของตัว Gyokurock แล้วเดี๋ยวลองทดสอบให้ดูว่าไอ้ที่เขาโม้ไว้เนี่ยแต่ละอย่างเนี่ย มันดีจริงหรือไม่ดีจริงนะครับผม เดี๋ยวมาทดสอบเรื่องความแรงในการยิงของ Bottleman แต่ละตัวกันก่อนนะครับ ก็เริ่มที่โคลามารุนะ จะเห็นว่ายิงแรงทะลุฉากเหมือนเดิมนะ ส่วน Aqua Sport ก็ยังยิงเบา แต่ว่าได้เรื่องการยิงรัวมาจาก magazine นะครับ ส่วน Gyokurock เนี่ยจะแรงกว่า Aqua Sport นะครับ แต่ก็ยังแรงไม่ถึงขั้นโคลามารุที่ยิงข้ามฉากออกไปได้นะ เรื่องความแม่นยำนะครับ จากการยิงฝาขวดในระยะ 5 ขวดนะก็ไกลอยู่นะเป็นเมตรนะ ตามเกมที่ตัวกล่องเขาแนะนำนะ ต้องบอกเลยว่า มือใหม่อย่างผมนะ ลองยิงตอนแรกเนี่ย ไม่มีครั้งไหนยิงโดนเป้าเลยนะ เป้าที่มันเป็นขวดก็ไม่ได้เล็กนะในระยะเกือบ1 เมตรเนี่ยของขวด 5 ขวดเรียงกันนะ ก็ ดูได้แต่ว่าได้เนี่ยผมเอามาขึงนะจากต้นทางยันปลายทางเนี่ยตรงๆเลย ยิงออกไปจะเห็นว่ามันไม่ตรงนะ ส่วนสาเหตุที่ยิงไม่แม่นนะครับ ก็ได้สรุปได้ประมาณนี้นะ 1นะ การกดไกยิงปืนนะ มันเร็วแล้วก็แรงเกินไปครับ ส่งผลให้ตัว Bottleman เนี่ยมันมีการขยับหรือสะบัดตอนที่เรายิงแบบกระแทกนะแบบโดยที่ไม่ได้มีการจับที่มั่นคงเนี่ยมันทำให้ปลายกระบอกยิงเนี่ยมันส่ายนะ แล้วก็ข้อ2คือตัวไกยิงเนี่ยที่เวลาเราดันเนี่ยบางทีเราดันไม่ตรงนะมันมีการขยับได้นะเอียงซ้ายเอียงขวาเงี้ยมันทำให้หน้าสัมผัสเนี่ยมันโดนตัวฝาได้ไม่เต็มที่นะครับ เกิดผลให้แรงดันฝากับไกยิงเนี่ยมันไม่เท่ากันครับ ก็มีโอกาสเบี้ยวได้เหมือนกันนะ 3 การกดหรือกางของเกราะแขนทั้งสองข้างครับ ทุกตัวถ้าเราขยับแขนนิดหน่อยเนี่ยมันจะไปกดให้ ตัว แกนยิงข้างในมันขยับแล้วก็กดฝาไม่เท่ากันนะครับ มันจะทำให้แรงกดที่ส่งไปยังแกนยิงทั้งสองข้างมันไม่เท่ากันนะครับ ฝามันก็เลยอาจจะมีการดันไปไม่ตรงนะครับ แต่เรานะครับก็ยังสามารถที่จะลดปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้ได้นะ โดยการที่ค่อยๆดันไกยิงเนี่ยเข้าไปใกล้ๆฝาก่อนนะครับ ให้มันชิดๆกันนะ แต่ยังไม่ถึงขั้นยิงออกไปข้างนอกนะครับ พอมันแนบชิดติดกันเนี่ยเราก็ค่อยเล็งเป้าให้ดีครับ จากนั้นก็ดัน ในรอบสุดท้ายครับ ดันแบบ ส่งแรงไปเต็มที่ให้ฝามันออกไปรวดเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าค่อยๆดันไปเรื่อยๆเนี่ยมันแรงส่งอาจจะน้อยเกินไป แล้วก็ฝาจะไม่พุ่งไปตรงนะครับ พอเรารู้วิธียิงที่ถูกต้องแล้วนะครับ ก็มาทดสอบตัว Bottleman แต่ละตัวกันนะครับ ก็พบว่า สายอาชีพหรือว่าลูกเล่นของแต่ละตัวมันส่งผลให้การยิงเนี่ย มันอาจจะตรงได้ยากนะครับ เพราะไม่ใช่สายของตัวเองนะครับ อย่างเช่นตัวโคล่ามารุนะครับ เป็นสายยิงแรงเนี่ยมันจะมียางเกาะอยู่ด้านขวาของแกนยิงนะครับ ทำให้เวลายิงออกไปแม้ว่าตอนแรกมันอาจจะยิงออกไปตรงนะครับ หรือว่าเบี้ยวนิดหน่อยเนี่ย แต่มันจะเริ่มโค้งนะครับ ตามวิถีโค้งของการ ที่ฝาเนี่ยมันหมุนตลอดเวลาเหมือนกัน ถ้าใครเล่นบอลก็คือเหมือนการเตะไซด์โค้งนะครับ มันก็เลยอาจจะ ยิงไม่ตรงเป้าได้ในระยะไกลนะครับผม ส่วน Aqua Sport เนี่ยหนักเลยครับเป็นสายยิงรัวนะมีลูกกลิ้งอยู่ทั้งสองฝั่งนะครับแต่ปัญหาคือลูกกลิ้งเนี่ยมันเหมือนมันมีสองฝั่งก็จริงนะมันเหมือนจะส่งแรงไปได้เท่ากันนะแต่ว่าเหมือนตอนผลิตหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจมีข้างหนึ่งฝืดด้วยซ้ำนะตรงนี้ถ้าเรามีหลายตัวเราลองเปลี่ยนลูกกลิ้งดูก็ได้ลองหาตัวที่มันลื่นเท่ากันสองข้างอาจจะทำให้ยิงตรงได้นะครับแต่ว่าตัวของผมเนี่ยมาจากกล่องเลยข้างหนึ่งมันฝืดกว่านะครับมันส่งผลให้มีการยิงเอียงซึ่งมันจะเอียงไปทางขวานะเพราะว่าเหมือนลูกล้อด้านขวาของผมมันจะฝืดกว่านะครับ มันก็เลยทำให้ยิงไม่ตรงนอกจากนั้น แรงยิงมันเบาครับ มันมีโอกาสที่ฝาเนี่ยจะตกถึงพื้นเร็วกว่าตัวอื่นเมื่อมันตกถึงพื้นก่อนครับ ฝามันจะเกิดการเสียดสีกับพื้นสนามก็เกิดการแฉลบแล้วก็ทำให้เปลี่ยนองศาไม่วิ่งตรงไปได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเลือกยิงเน้นแม่นยำจริงๆครับยิงแม่นยำไกลๆนะระยะใกล้ๆเนี่ยอาจจะแบบยังไม่ค่อย เห็นผลมากนะครับมันก็ยังตรงๆไปได้แต่ถ้ายิงไกลๆเนี่ยก็ต้องเป็น Gyokurock จริงๆครับ Gyokurock สายแม่นยำนะเพราะว่าตัวแกนยิงของเขาทั้งสองฝั่งครับมันเหมือนกันจริงๆนะมันไม่ใช่ลูกล้อมันไม่ใช่ลูกยางนะครับมันเป็นพลาสติกเพียวๆทำออกมาเหมือนกันเดะทั้งสองข้างนะครับมันเลยทำให้ส่งแรงยิงออกไปได้เท่ากันก็เลยออกไปตรงนะครับ ถ้าทำตามที่บอกข้างต้นนะวิธียิงนะไม่ไปกดไปกางแขนให้มันเกิดแรงกดไม่เท่ากันนะฮะจับมั่นคงนะครับเล็งเข้าไปยิงไปตรงกลางเปอร์เซ็นต์ที่จะพุ่งไปตรงเนี่ยสูงมากเลยนะครับก็สมคำ ร่ำลือนะสำหรับตัว Gyokurock นะเขาทำหน้าที่ยิงแม่นยำได้ดีจริงๆนะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้งานได้นะครับแล้วก็มีเป้าเล็งด้วยนะ ส่วนเรื่องดาบข้างหน้าของ Gyokurock นะครับก็ต้องบอกว่า ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะฮะเพราะว่าตอนเราดันฝาออกไปเนี่ยไอตัว ดาบที่มันติดกับแขนมันก็กางออกไปด้วยนะไม่ได้ช่วยทำหน้าที่เป็นลำกล้องอะไรทั้งนั้นให้กับฝาเลยนะฮะ ก็ดูมีประโยชน์อย่างเดียวก็คือมองเป็นแนวยิงให้เรานะครับว่าเราอะหัน Bottleman ตรงแล้วนะแต่ก็ดูได้แค่ตอนก่อนยิงนะเพราะว่าพอยิงเนี่ยมันก็กางออกอยู่ดีนะอ่ะแต่มันก็สวยนะ ก็เวลาเล่น อาจจะต้องถอดออกแล้วเปลี่ยนมันใส่ตัวเซต magazine กับแขนของ Aqua Sport เข้าไปแทนนะครับนอกนั้นก็ ดีอยู่แล้วนะมีเป้ายิงด้านบนด้วยก็มีประโยชน์นะครับ เท่านั้นเองสำหรับตัว Gyokurock นะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมครับผมไปป๊อบเบครับสวัสดีครับ